อืม แย่งกูอีก เอาคนนี้ก็ได้ โอ้ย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  เฮียใครปิวไปเลยวะเมื่อกี้
โอ้ยเรือแม่งโคตรไกล
ใครวะแบบ
เรือแม่งอยู่อย่างไกลสามร้อยเมตร
อืม อุ๊ยเชยหน้าก็มี หน้าก็มีซ้ายก็มี ปีนเป็นลิงกันเลย มีปะเฮ้ย มี มีเรือคันน้อย
อืมเรือคันน้อย
ขับแล้วมันจะได้อะไรวะ ขับไปป่วน
เออขับไปขึ้นฝั่งไกลๆไงแล้วมันขับเร็ว ก็ไม่ได้ได้อะไรเยอะแยะเท่าไหร่
แง้นอะ อืมมีคนเห็น ใจกูไปนั่นละ แต่ว่าเป้ากูไม่ตามกูเลย สะเลย
อุ้ยเหี้ยโดนยิง แอล วี มันจะพังอยู่แล้วโฟกัสมากเกินไปว่ะ
จะเปลี่ยนปืนละ ขัดใจ รีโหลดช้า
อ่ารถไม่เจอ ได้ยินเสียงรถอะอยู่ไหนวะ
ไอสัตว์เอ้ย ยิงเงาเหรอ ยิงเงา หนึ่งนะเพื่อน
ผมพกก็ได้
บ้าไม่ได้ก่อนนะ ใครวะ ใครยิงตีนกูวะ
ก็ยิงตีนนะ
เออ ใครวะ เข้าไซต์ยังเข้าไม่ได้เลยนะ อนาคตไกล เออ เชื่อ
แม่งเมียความแมนว่ายน้ำมายิงเรือกูแตก
โลปะทะโล ฝั่งกูเยอะกว่าเว้ย
ศึกศึกโลก
ศึกโล เฮียมองเฮียอะไรไม่เห็นเลย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว นับแต้มให้กูหน่อยได้ไหมเนี่ยว่าแบบยังอยู่ในไซส์อะไรเงี้ย
ใช่มองอะไรไม่เห็น มีมันมีมีนับอยู่
มึงอยู่ไหนเนี่ย จะอ้วก ใครวะ เหี้ย
ใช่มันยังถือธนูไล่ฆ่าอยู่ในไซต์อยู่เลยวะนะ สุดยอดจริงๆ
เออ
เฮ้ย รถมันไม่ยอมหนีเหรอหรือเรือวะนะ
เราหรือมันวะ
มันมัน
โอ้ยไอ้เหี้ย กูอยู่ไม่สุขขนาดนี้ ไปหนึ่งจึก คนละจึกสองจึก สามจึก
ได้แล้ว
ฮะ เอาตะฟัก
รถปลาเกิดรถปลาเกิดรัช
ใครวะ กูยังเข้าไม่ได้เลยเหี้ย เข้าไปได้ไงวะ เออฝนตก
โอ้ประตกประตก
อืม เรามีหอด้วยเนี่ย
ใช่ยังไม่พังเลยฮอโคตรเอา อยู่ถึกทนนาน
หอที่เอาเรื่องมาก อืมสวัสดีครับ
แตก เฮ้ยหนุ่มนะอย่านะคนเป็นล้านคนอย่ามาโดนกู จะตายแล้ว
ไหลไหลไหล ศพไหล
ไหลแทงงั้นจะจัด
ลุกขึ้นมาพูด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เชี่ยมึงเห็นกูอีกเหรอ กูตายแล้วมึงเห็นเลือดกูปะเนี่ย <laughs> โบกมือนั่นน่ะ
โอ้โหเยอะจัด
เอ้า กูถอย
โอ้ยแล้วมามาหาศึก
กูถอย
ศึกเรือรบนี่มันอะไรกันเรือรบหนึ่งลำของมัน
ไอเลเซอร์มันโผล่อะ <laughs> กูจะหาไม่เจอโดนยิงตูด
เรือรบมันลำเดียวงั้นมาสู้กับเราสองลำแล้วก็ฮอลำหนึ่ง ลงลุมเลย โคตรเอา
ทำไมมันเป็นงี้วะวนซีเข้ามาทำไม
โอ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยมันฝนตกอ่ะ
วนอ๋อจะเล่นแบบข้างหลังใช่ไหม จะดันลึก ก็จะได้
ถ้าเล่นดันหลังจบเลยจบไว
ก็ได้
ไกลๆเดินโอ้ยมันจะต้องเข้ามาผ่านไอ้สลิงหานั่นนะคุณ
โอ้เกือบตาย
สลิงแห่งความตายอ่ะ ซึ่งมันยากมากที่จะเข้าไว้นั่นได้
มึงฆ่าเพื่อนกู
โอ้ยโอ้กูเดินโดนอะไรเนี่ย
โอ้ย ยิงตัวนู้นมาตัวนี้เบื่อวะ ตรงนี้นั่นแหละโอ้
โอ้
เฮีย
ขับระเบิดเป็นแผงเลยฮะ
ขออนุญาตเล่นปืนโกง <laughs> ปืนเมตา เนื่องจากไม่มีปัญญาสู้แล้ว ลงมา ไปยิงวะ
อืมนอนกอดกันน็อกไอ้น็อกกับไอ้หัวแดงแคลร์มันนอนกอดกันหัวหนมใส่หัวมันสองตัวเลย
อืม
<laughs> จังหวะนอนกอดกันพอดี โอ้ย
ดีๆ
แล้วมันมาเอาคืนว่ะแคลร์มันเอาคืน <laughs> เฮ้ย ซี ไอ สกิน เอาเปิดได้กันได้ยังไง โอ้ยโอ้ยใครยิงเรือใครยิงเรือ
ตรงนี้เลยเนี่ยแหละ อืมตรงนั้นเลยล่ะแหละ
แต่มันเข้ายากจัง
ไม่พอเอาตรงนั้นเลยนั่นแหละ
มันก็ดูไม่มีอะไรอะเข้ายากยากโอ้ยฟ้าผ่า
กูก็ไม่ได้ขยับอะไรเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้ระเบิดหื ม
ถังระเบิด
โอ้ถังเอามาระเบิดเพื่อนเราตายห่าเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เหี้ย มันก็วิ่งของมันปกติกูยิงไม่โดนเลย
รถถังยกพลขึ้นฝั่งมาได้แล้วมั้ง เอารถถังแตกหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหลือไรแท้งนี่
ธนูปักตูด
เกิดตรงนี้คือตายเลยแม่ง <laughs> กลางดงจัด
งงกลางโดนตี
สมมติข้างล่างดีกว่ามั้งเนี่ย
มันไล่เหรอวะ
รถถังแตกไม่ไม่
มันไล่อะเนี่ย ระยะมึงมองเห็นปะวะ ลองดูดิ กะระยะไม่ถูกเลยเฮียมันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
โอ้โดนเข้าหลัง
อืม ยิงยากอะมองก็ไม่ค่อยเห็นอะ ปืนเราย้อยเหรอวะเรานึกว่าปืนเราตรงนะ
ก็มีบ้าง
มันปืนมันย้อยอะแบบเผื่อระยะเยอะมากแทบทุกอย่างเลยอะ
โอ๊ย
ยิงกูเลยกูอยากตายแล้ว
มันไกลเปล่า
ระเบิดแม่งแบบ
อ๋อ กูเล่นปืนอะไรอ่ะ
เอส วี รู้สึกเหมือนเล่นแล้วแปลกๆอะ
มันไกลไง
ไกลแต่ว่าเหมือนมันต้องเผื่อระยะเยอะมากเลยอะ กระสุนย้อยอะ
มองไม่เห็นเลยมืด ได้แล้ว
วิ่งไปตรงๆเลยได้ปะวะ ได้แล้วเนาะ
ได้ผมวิ่งมาตรงๆเลยเนี่ย
ไปไหนดีวะ เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะลูกซองเหรอ
เฮียจริงเหรอ
หรือปืนเรือ ปืนอะไรวะฟังไม่ออก
เรือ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 
โอ้โหอันนี้อะ
มิงแฮกแม่งเลยสัตว์
ไอเคสิบสอง
แฮกแม่งเลยเฮีย
เรือใช่ไหมเรือใช่ไหมไปผมไปด้วย
อืมอืมอืม ไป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 
อ่ะเอาไป สองลูกแล้วเนาะ
อืมอืม
เออแตก
ปืน มานพขอบคุณครับ จับมือหน่อย ชุบไปทั่ว
เอ้า
ไปกันเถอะเพื่อน
อ๋อตัวอื่นยิงเปียกเปียกสมิธระวังเปียกสมิธข้างหน้าเยอะอ่ะเปียกสมิธล้มไปแล้ว โอ้โหโล่โล่อ๋อโล่
ไฟใครวะไฟเราเหรอ ขอบดี
เอาเวรกรรมจริงๆ
อืม
เกิดมาโดนระเบิดไอ้นี่ ระเบิดแบบสตันที่มัน ของไอ้หัวแดงอ่ะของไอ้แคอ่ะ
อุ้ยเฮีย
เพิ่งเกิดเลยนะ
ใครวะ
ก็สวย
โอ้ ห้องเดิม
ต้องไม่เล่นรีคอนแล้วไม่มีตัวปักเกิดเลย
เข้ามาแล้ว อุ้ยเฮียลูดขากูไปหมดเลยขากูขาด <laughs> ด้วยก๊อก มิกจับมือหน่อยดิมิกจับมือหน่อยมิก
มาแล้วมาแล้ว นะโม พุทธังบังตา
ไม่เห็นหรอก
กูอยู่ไหนเนี่ยกูมุดน้ำแล้วกูไม่รู้แล้วกูหลบกระสุนปืน
ใครเนี่ย ได้ไหมเพื่อนเอาเพื่อนตายหาไปแล้ว
อ้อมเข้าหลังดีสองก่อน
ขอบคุณครับ
โอ้ลูกซองเย้ว
หลุดเข้ามาแล้ว หลุดเข้ามาแล้วกูหลุดเข้ามาแล้วกูหลุดเข้ามาแล้ว
เออแตก
ตกใจหมด พอเกิดยังไม่มาเลยอะไม่กล้าห้าวเกินอะ
โอ้แลกกัน ว่าแต่ จี สองมันก็ไม่ลดอ่ะไง
อุ้ย เชี่ยมันฟุบฟับฟุบฟับ โอ้ยกูจะถอดใจกูถอดใจในปืน <laughs> มันยิงนานอะแล้วกูก็ถอดใจก่อน <laughs> เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เพื่อนเยอะแยะ เอ้ยนั่งเรือดีกว่าเพื่อนขับเรือด้วย
ไปไกลเปียกสมิธเนี่ย
ปิ๊ก อืมอืมอืมเจิญเลย
Come out and face the music!
มันยังไม่ถึงบ้านมันเองเลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ยกูถึงบ้านมันก่อนมันอีก
รถถังแตกแล้ว <laughs> ผมขี่เรือไปแปะตูดไปเลย โอ้ยใครควัน โอ้โหลูกซอง
ขอบคุณนะ
ลูกซองอยู่ตรงนี้มาร์กแดงระวัง
อุ้ยหลังตูดกูอีกแล้วเฮียเอ้ยเป็นไรอะหลังตูดกูวะ
เออเอาคืนละ แผน ยิงจากไหนวะ โอ้ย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 ปืนอะไร รวยมาก
อุ้ย <laughs> อากแบบยาวเฟื้อย
ลูกซองอย่างเงี้ยเดินเจอมันหลายรอบแล้ว สี่รอบแล้ว
อุ้ยรถ รถอยู่ข้างหน้ากูเลยอะทำไงดีวะ ขี่คนลงชาติ
เดี๋ยวคนชาติไปเดี๋ยวผมวิ่งไปแปะ
Cancel that! Watch out for the flash! Hostiles detected!
แปะละสองลูก
มันกูแค่แค่ ไอ้เหี้ยมัน
แตก
เฮ้ยคุณหมอจับมือหน่อยได้ไหมอ่ะ
I'm injured!
ขอบคุณครับ
Thanks!
อืมกูมด มดกัด
ใครขับใครขับเรือไปนอกแมปแล้วก็ไปตายนอกแมป
มดกัดพอดี
แล้ว มันก็ลงเรือ
คุณหมอ
เดี๋ยวมันก็เอาเรือเราไปใช้สิ
หมอไม่อยู่หรอก เอาหน่อยนะ ไปละ
ทำไมก็คนจะเกิดอะดักก็ดักสิ ดื้อ
แรง แรงมาก
Decoding enemy signals! Enemy located!
รถ
ลงระเบิด อี สอง แล้ว
รถ
Found them!
ไอ้บิ๊กวิ่งตามรถ
ได้ลูกเดียวเอา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ง้างทำไมวะเออแตก
เอ้ยมันสามารถ ปาเกลือตรงนั้นได้ไหม
ได้เยอะได้ห้าตัวไม่เยอะว่ะ
ว้าย
Requesting beacon here. Over.
เกิดเลยเกิดเลย
Blinding them.
ขอกระสุนหน่อยค่ะ
ขอกระสุนหน่อยครับ
ขอกระสุนเอ้ย
โอ้ย น่ารักเวอร์เฮ้ย อย่าเป็นเอาหวังได้ป่ะมิก
ที่คุณนั่นแหละ
อุ้ยขีดตกใจ
แล้วลงระเบิดลง อี สอง ไป อี สอง ไม่ได้เลยเนี่ย
กระสุนอยู่นี่ครับ
สุดยอดเลยทำไปทำไม
กระสุนอยู่นี่ครับ ยี่เคียไม่มีที่จะแอบ
อื้อหือ ล้างแผงเลย
ไม่เปิดเลย
มันมีแค่สี่
กูไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนมัวแต่มองผู้หญิง ไปเที่ยวอ่ะ เอาปะล่ะ รอสเตดี้ผมเลยชอบ ต้องแบกสาวไอ้มิกแบกสาวสิวะ
แบกอยู่
ไปไหนละ ที่ไหนวะอุ้ยเฮียซีสองเหรอซีสองเหรอซีสองอุ้ยเฮีย ซีสองเอ้ย E นี่หว่าเฮีย A B C E อืมจะรู้ปักจุดยืนเคารพธงชาติยืนเคารพธงชาติ ไปไม่ได้เลยอะไป E สองน่าจะดีกว่าปะเนี่ยอ๋อใจกล้ามากอืมสมีโอ้ยมานพนายขอบคุณมาก ป่าดงอันเทอรี่บรอสเตดีไปละ
โอ้โหลงอีกแล้ว
ไฟแม่งดับ
กี่ลูกแล้ววันนับสิสามป่ะอันนี้สี่มันมี
มันพังได้ปะวะ sector เนี้ย
มันมีสิบลูกเลยวะไม่พังครับ
ไปเล่นหมดละสองแล้วกันมา
One objective left. You're almost there.
ตาดีบรอสเตดี
Fighting full force is the only way to survive.
ใครวะ บรอสเตดีบรอสเตดีมึงก่อนเลย
สวย
ว้ายคนไม่ตีนโผล่ขอบครับไอ้เหี้ยก็ลงน้ำ
ลง อี หนึ่งอ่ะ
โอ้ยตอนนี้ขึ้นอยู่กับจรวดล้วนๆเลยเหรอ
อะไรนะ
กูท้อแล้วโอปักตรงนี้เลยเหรอสุดยอดสุดยอดแห่งปักเกิดตายยังวะตายไม่ต้องออกมา
อือหือไม่ตาย
เอาเพื่อนเสียดาย อืมมึงใครเนี่ย
สุดยอดเลยว่ะ
มึงใครเนี่ย
ทีมเวิร์กจังวะ ยิงไม่พักเลยเว้ย
In sight. Operation failed. Move out, operator.
เออ
เต็มที่แล้วสุดๆเท่านี้จริงๆจรวดมันเยอะมาก